ค่ะ FC เลขเด็ดไม่ลับบอกต่อวันนี้แอดนะคะมาติดตามเจ๊ปู งวดที่ผ่านมา FC
ใช่ไหมเหรอใช่ไหมเจ็บ
ฝันเห็นอะไรนะ ฝันเห็นวัวหรือเปล่าตอนนั้น
ฝันเห็นวัวสามตัว
ยังไงต่อคะ
ฝันเห็นวัวสามตัววัวนอนตัวหนึ่งนอนยกขา วัวตีเป็น9ตัวหนึ่งมายกขาขึ้นมันเป็น91 9กับ 1 9กับ6มันตัวเดียวกันก็เท่ากับมันเข้าแล้วแล้วก็พูดในคลิปอยู่ว่า
อ๋อ
มันวัวสามตัวตัวหนึ่งนอนแล้วก็ขาชี้ขึ้นฟ้าเอาลงอีกก็ชี้ขึ้นอีกวัวตัวหนึ่งเจ๊เอาวัวสามตัวก็สามวัวสามตัวก็สามวัวก็ตีเป็น9 9และตัวหนึ่งมันยกขาขึ้นก็ เป็น391ถ้าตัดเล่นมันก็
9161 ค่ะ
9161 มันก็เข้า
นะคะ รอยสับที่ติดตามกับแอดนะคะเล่าให้ฟังตอนที่สัมภาษณ์เจ๊ปู แล้วก็เขียนไว้นะคะเมื่อที่ผ่านมา391เลข18นี่จำไม่ได้อะได้มายังไง
เลข18วันนั้น อะไรที่ว่า18วันที่18หรือวันที่อะไรนี่แหละ118
เดี๋ยวทำเจ๊ปูเนาะ18แต่ว่า 473นี่ก็คือเลขจุดธูป
อืม อืม
ปู่ ตาหลังบ้าน ถ้าเลข7เป็นเลข8นี่เข้า3ตัวเลย
ถ้าเลข7เลข8 3 ตัวแตกนะ
ก็ถือว่าแม่นนะ ตัดเล่น4774 43 34 73 37ปู่ ต้นคอหลังบ้านเข้างวดนี้ เข้าทั้งความฝันของเจ๊ปูแล้วก็ เข้ากับเลขของปู่ต้นคอหลังบ้านด้วย
เข้าสะ เข้าบนเข้าล่างเขาเรียกเข้าบนเข้าล่างเลย
ค่ะ ค่ะ FC วันนี้เรามาติดตามต่อ
เข้าบนเข้าล่างวันนี้
ได้
มาติดตามต่อ
สัญญาณที่ดีค่ะ FC เจ๊ปูฝันต่องวดด้วย วันนี้เรามาพูดคุยกับเจ๊ปูนะคะ ใครที่ <laughs> มาอุดหนุนวันนี้นะคะ ช่วงเที่ยง พักก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ <laughs> แอดกำลังค่ะเข้าไปพูดคุยกับเจ๊ปูนะคะ เดี๋ยวลืมไมค์สักครู่ค่ะ FC สวัสดีค่ะเจ๊ปู สวัสดีค่ะ พกไมค์แป๊บหนึ่ง
เสียง
เสียงเบาเพราะว่าเป็นหวัดอากาศเปลี่ยนแปลง
ใช่
เมื่อที่แล้วเข้าความฝัน391
ใช่
แล้วก็เข้า ปูหลังบ้านต้นค้อที่เราจุดธูปกัน374เนาะ ค่ะวันนี้เป็นยังไงสัญญาณวันนี้ที่ว่าฝันดี
อ๋อฝันเมื่อคืนเนาะ เดี๋ยว
ฝันยังไงคะ
ฝันไปบ้าน บ้านเป็นบ้านของน้าคนนั้นน่ะเป็นบ้านเก่าเนาะบ้านเลขที่แกมันหนึ่งเป็น1/3แต่ก็ไปขึ้นไปข้างบน พอขึ้นไปจะเห็นเหมือนว่าจอมปลวกเนาะกองอยู่ แล้วก็มีเหมือนเศียรพระองค์ใหญ่ๆอ่ะเป็นมีช่วงคอเนาะเป็นเศียรพระเป็นเรียกพระอะไรนะ พระแบบเศียรพระองค์ใหญ่มากนะ นอนอยู่ตรงติดกับ จอมปลวกนี่แหละ
จอมปลวกตรงไหนหน้าบ้านหลังบ้านนั่น
ในบ้านของคนที่เนี่ยบ้านที่ว่าบ้านเลขที่1เนี่ย
บ้านเลขที่หนึ่ง
1/3
บ้านที่1/3เที่ยวฝันไปบ้านเขา
ใช่ ใช่ ใช่ก็บอกให้ไปดูข้างบน
อ๋อ
ถ้าไปสภาพบ้านเนาะเห็นจอมปลวกนอนอยู่
อืม
ไปเห็นพระพุทธรูปเนาะมีแต่เศียรตรงคอเนาะมีแต่เศียรมีแต่หัวใช่ใช่
เห็นแต่เสียนอย่างเดียว
อะไรอยู่คู่กันเลย
อืม
เลยคิดว่า ต้องมี5แล้ว ใช่ไหม
ทำไมถึงว่าห้าเสียนหรอ
5 ใช่
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ว่าหัวเนาะ
จ้าจ้าเนาะ
อืม
559เพราะว่าชอบเพราะว่า จอมปลวกเลข9
อืม
ตีรวมกัน
ก็เลยตีเป็น59ชอบ59
อืม
นั่นแหละ มั่นใจมากเลย
คือในเรื่องของความฝันเข้าไปในบ้านเลขที่
ใช่ใช่
13ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบน
เจ้าของบ้านเชิญให้ขึ้นไปข้างบน
ใช่เพราะแกบอกว่าบ้านเก่าแกบ้านเก่าแกคือ1/3บ้านเลขที่แก
อืม
แต่ถ้าบ้านใหม่ไม่รู้แต่คือบ้านที่เนี่ยคือขึ้นไปข้างบนแต่เห็นแบบไม่มีอะไรนะคือเป็นบ้านเหมือนบ้านเก่าๆเนาะ ใช่
เป็นบ้านเก่า
ทั้งๆที่บ้านแกเป็นบ้านใหม่นะ
เหรอ
ใช่แต่ความฝันเป็นบ้านเก่า บ้านเก่าเป็นบ้านไม้ข้างบนขึ้นไปเพราะว่าเนี้ยขึ้นไปดูข้างบน พอขึ้นไปดูเนาะก็เห็นอะไรเห็นจอมปลวกอะกองอยู่เริ่มเลย
อืม
จอมปลวก
จอมปลวกในบ้าน
ใช่อยู่คู่กันกับอันนี้เลย
กับพระ
ใช่
ในบ้านจอมปลวกในบ้าน
แต่พระองค์งามมากนะ
นะ
เหลื่อมมากเลยนะแต่เป็นสีเงิน
เป็น
เป็นสีเงิน
พระเป็นสีเงินไม่ใช่สีทองใช่ปะ
ไม่เป็นสีเงิน
มันไม่ค่อยเห็นนะพระสีเงินเนาะ
ใช่เป็นสีเงินนะเป็นสีเงินแบบองค์แบบใหญ่ๆเนาะ
อืม
เสียงใหญ่ๆแล้วก็จะแหลมๆขึ้นไปเนาะ
อืม
นั่นแหละเห็นช่วงนี้แหละ เห็นเกยเหมือน
ไม่เห็นทั้งตัว
ไม่คือเห็นมันเกยอยู่อ่ะมันเกยอยู่กับจอมปลวกนี่แหละ
พระเคยอยู่กับจอมปลวก
ใช่ ใช่
เห็นแค่เสียนไม่เห็นนั่ง
แต่งามมากเลยสวยมากเลยสวยเป็นเงามากเลย
นะ
เงาแบบ อันนั้นเลยอ่ะ ประกายแบบเป็นสีเงินนะไม่ใช่สีทองนะสีเงิน
อืม
ส่วนมากพระจะเป็นสีทองเนาะ
พระสีทองทองเหลือง
ใช่ นี่เป็นเงินเป็นเงิน
แบบนั้นเนาะ อืม
นั่นแหละ
อืม
เลยว่า ต้องมี5แน่59ต้องมาแน่เลย
นะพระนี่เขาตีสูงเหมือนกันนะพระ
แล้วแต่คนตีเนาะ
บางคนเขาเพราะพระมันเป็นของสูงนะครับเขาเลยตีสูงขึ้นเป็น
จ้า ใช่ตีสูงขึ้นเป็น9
เก้าเป็นแปดเป็นเก้าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าพระใหญ่กับเป็นเก้าพระน้อยลงมาเป็นแปดเป็นเจ็ดประมาณนี้แหละบางคน
ใช่ นะนี่เป็น ใช
นี่คือมาเล่าความฝันบางทีพวกเราตีอาจจะไม่ถูกเนาะ
่ อืมใช่
ถ้าพวก FC เห็นแล้วช่วยตีก็ได้บางทีตีตัวเลขเป๊ะกว่าเรา
ใช่ใช่
ก็มีได้เนาะ
เนาะมาเราแต่นี่เนาะใช่
แล้ว เจ๊ปูตียังไงบ้างเนาะ
ตีเป็น59
ตีเป็น59
ใช่
อืม
ถ้าแต่ละคนชอบบางคนก็5แบบ599หรือว่า995ก็ได้นะ
อืม
เป็นพระมันเป็นอยู่ข้างบนเนาะสูงไง
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ข้างล่างเนาะ นั่นแหละเส้นพระก็คือข้างบนเป็น สูงแล้วก็จอมปลวกแล้ว ก็อยู่ในบนบ้านนะอยู่ข้างบนนะ
อืมจอมปลวกก็อยู่บนบ้าน
บ้านก็เป็น5ก็ได้
บ้านก็เป็นห้า
ใช่ ตีเป็น5ก็ได้
บ้านตีเป็นห้า
ใช่แล้วแต่คนจะตีเนาะ
อืมก็บ้านถ้าภาษาอีสานเขาเรียกเฮือน
ใช่ เฮือนใช่เฮือน
เฮือน อยู่ทั้งเฮือนอยู่ทั้งบ้านนะ
ถ้าตามเขมรก็ปะเตี้ยเนาะ
อืม
<laughs> แต่สามารถตีเป็น 5นี่แหละ
อืม
เป็น 5
อืม
ค่ะ
บ้านธรรมะเขาตีเป็นห้า
ใช่ 559อะไรก็ได้
ห้าห้าเก้า
จอมปลวกที่อยู่บนบ้านเนี่ย
ใช่
ความสูงแค่ไหนใหญ่แค่ไหน
บ้านเป็นบ้าน2ชั้นนะบ้านสูงนะ
มีบ้านสองชั้น
ใช่แต่เราขึ้นไปคือไม่มีอะไรเลยขึ้นไปเห็นแต่ตรงนี้ทันทีเลยที่ขึ้นไปอ่ะ
ขึ้นไปบนบ้านเห็นปลวกจอมปลวกเลย
ใช่ จ้า
และพระพุทธรูปที่ว่าเกยเนี่ยท่านอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะมันเอียงเนาะเอียงอ่ะตั้งลงเอ้าทำไมมีแต่เนาะมีแต่เสียง
พิงไหมคะลักษณะพิงไหม
ใช่พิงไว้กับจอมปลวก
อ๋อ
เอียงใส่จอมปลวกเลยใส่จอมปลวก
ใช่ ก็เลยเอามือไปปัดปัดไปก็เห็นจอมปลวกเลยเนาะ
อืม
ก็มันบังข้างๆเนาะ
อืม
พอเราแบบปัดเข้าไปอ่ะ เห็นเลย จอมปลวกใหญ่มากนะใหญ่ประมาณเท่านี้แหละนี่ใหญ่เท่านี้แหละก็สูงอ่ะความสูงอ่ะได้เลยอ่ะ
อืม อืม
ประมาณลักษณะเท่าเอว
เกือบเท่าเอว
อ๋อ
แต่ใหญ่มากจอมปลวกใหญ่
จอมปลวกนี่สีอะไรคะ
เป็นสีเทาๆมันสีไม้อ่ะ
สีปกติของจอมปลวกทั่วไป
ใช่ใช่ใช่สีไม้สีไม้
มีเลขอะไรที่นิมิตอยู่ในจอมปลวกหรือในพระไหมคะเห็นตัวเลขบ้างไหม
คือเราไม่ได้แบบ ดูใช่ไหมล่ะเห็นว่าเห็นปุ๊บเอ้าทำไมมีจอมปลวกแบบนี้ล่ะทำไมมีพระแบบนี้ใช่ไหม ก็เลยว่า แต่พอในใจนึกโอ๊ยในฝันนะโอ๊ย อยากซื้อ59ค่ะพูดออกมาเลยนะ
ในความฝัน
อืม
ใช
ด้วย
่
ฝันต่องวดอาจจะฝันแม่นด้วยนะ
ได้นะฟังเมื่อคืนนั่นนะนี่
อืม
ตรงว่านะ
ต่องวดแบบเขาก่อนก็ต่องวดเนาะ
ใช่ใช่เนาะมันแล้วแต่นี่เนาะใช่
ก็ก่อนก็ต่องวดแต่
ใช่
เราไม่จำกันเท่าไหร่แต่มันจะแม่น
ใช่ใช่เนาะ
สิ่งที่เจ๊ปูเล่า คนในหมู่บ้านไหมคะ
ไม่เป็นบ้านของคนที่อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
แต่ว่ากรุงเทพแต่เป็นบ้านไม้มันไม่มีนะผมเป็น บ้านเขาจะเป็นบ้านตึก
อืม
เหมือนบ้านแบบเนาะมันไม่ใช่มันเป็นแบบแต่นี่ที่ไปคือเป็นบ้านไม้บอกเนียงแต่ว่าเขาบอกว่าเสียงผู้หญิงบอกว่าเนียงแต่เป็นบ้าน ไม้บ้านเก่านะเป็นบ้านเก่า
ค่ะ
จะเลขเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะมีเลขเก่าติดมาตัวหนึ่งก็ได้
อืม
<laughs> ใช่ไหม
เพราะเลขเก่ามันชอบมาอยู่แล้วมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่
เลข
ขึ้นลงนั่นแหละ
อืม
ใช่ บอกว่าบ้านเก่านะก็ว่านี้
ค่ะ อ๋อนะ FC บ้านเลขที่13เขาให้ไปดู
บ้านเลขที่13 1/3 ก็
ใช่
บนบ้านนะคะ
13
1/3 ใช่
FC
แล้วในความฝันก็ตีเป็นเลขมาก็ เจ๊ปูว่าอะไรนะ
559กับ
559
59ใช่ นั่นแหละ
ให้3ตัว 559
559
ใช่
ที่ตีมาเนาะ
เพราะว่าบ้านก็5เนาะ
บ้านก็ 5
ห้องอยู่ข้างบนเนาะก็บอกข้างบนเนาะ
บ้านคนมันก็สูงก็เป็น9เนาะ
ขึ้น ใช่
อาจจะ
อืม
595 599 ไปนี้เนาะ
ใช่นั่นแหละตรงนี้แหละเนาะ
อืม ค่ะ FC วันนี้เรามาติดตามเจ๊ปูด้วยกันนะคะเดี๋ยวแอดจะออกไปหยิบหนังสือ
จ้ะ
โทรศัพท์
<laughs> หยิบสมุดแป๊บหนึ่งนะคะที่เจ๊ปูเขียนไว้เมื่อกี้ให้ FC ดูนะคะ ปากกาอยู่ไหนนะอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้ให้เลข559นะ FC
เนาะ
เดี๋ยวแอดจะเขียนเลข5ให้อีกตัวหนึ่งนะคะ559 FC
เจ๊ปู
เนาะ
ฝันต่องวด
อ่ะ
ฝันต่องวดแล้ว FC มาดูกัน559 งวด16ธันวาคม2567ตามบ้านเลขที่ตามเลขฝัน559
559
556ก็ได้
ใช่
นะคะ
เลข
9กับ6
9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ
556ก็ได้นะ FC
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแอดจะเขียนให้เนาะ
ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ
ต้ องถอยกลับแป๊บหนึ่งนะ
เพราะว่ามันถ้าเราเขียนมันจะเป็นเยอะเยอะ
เพราะว่า เรา
แล้วแต่คนชอบเนาะใช่นั่นเลย
บางที มันไม่ได้สะกิดใจถ้าเราไม่แต้มให้ดูว่า
จ้า
มันมีส่วนที่จะ
นั่นแหละ
ดังนั้น
เป็น
ก็ได้
เลข6ได้นะคะ FC
ใช่เนาะ ทีเนาะ
อ่ะนะคะ
นี่
มาดูกัน ขอบคุณเจ๊ปูนะคะวันนี้ที่แบ่งปันต่องวดให้เลย
เจ๊ปูขายก๋วยเตี๋ยวใครมาแถวนี้ก็อุดหนุนเจ๊ปูได้เนาะ
นะคะ FC ขอบคุณมากนะคะ สวัสดี
จ้า
อุดหนุนได้
ค่ะ